ผมจะ คือเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดต่อแต่ที่เวลาจำกัด
ค่ะ
ถ้าทำได้เนี่ยนะ คือ เขาเรียกว่า นโยบายประชานิยมเนี่ย อันนี้ต้องขอใช้คำว่าประชามหานิยม ค่าทางด่วน50 บาทตลอดสายอ่ะ
โอ้วันนี้ว้าวมากเลยค่ะ
<laughs> ประชานิยมเนี่ยเด็กเลย อันนี้คือประชามหานิยม
ค่ะ
แต่แน่นอน ถ้าไปถามพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามอาจจะบอก หาเสียง
ค่ะ
เอาเงินภาษีเพราะต้องหาเงินมาอุ้มถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เอามาให้คนใช้รถซึ่งปกติก็จะมีฐานะกว่า คนขึ้นรถเมล์ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แต่แน่นอนถามว่า ประชานิยมไหม ต้องใช้คำว่าประชามหานิยม ประชาเมตตามหานิยมเลยก็ได้ คุณพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคมนาคม บอกนะครับทุกผู้ชม ขณะนี้เนี่ย ได้สั่งการ ให้ปลัดกระทรวงคมนาคมชยธรรมพรหมสอน ไปเร่งศึกษาแนวทางเพื่อจะเตรียมลดค่าผ่านทางพิเศษหรือทางด่วน ทุกเส้นทาง ในอัตราสูงสุดไม่เกิน50 บาท ตลอดสายต่อครั้ง หมายความว่าขึ้นครั้งเดียว50 บาท
ค่ะ
ไม่ว่าจะไปไหน คาดว่าจะประกาศใช้เป็นของขวัญปีใหม่ก่อนเลือกตั้ง ของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนภายในสิ้นปี 68 ข่าวนี้ทำไมฉบับอื่นไม่ค่อยเห็นพูดถึง ผมนี่หยิบเอามานำเสนอเป็นเรื่องใหญ่เลย
ค่ะ
ก่อนปีใหม่ ทุกวันนี้ ขึ้นทางด่วนรามอินทรา40 ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าจะเข้าขั้นที่หนึ่งเพื่อจะมาลงตรงเนี้ย คลองเตยอ่ะ50 90 โอเค
ค่ะ
เหลือ50 บาทตลอดสาย
เกือบครึ่งนะคะ
หรื อ ไปไหนดี ขึ้นจากรามอินทรา40ไปเข้าตรงบางนาเพื่อจะตีอ้อมกลับเข้าไปตรงพระราม 4เพื่อจะเข้าเมือง
ค่ะ
50ถูกไหมปรืด ไปเข้าตรงอะไรนะ งามวงวาน เท่าไหร่ จำไม่ได้ ต้องถามน้องไบร์ท ต่อไปแจ้งวัฒนะอีก ไปมันธรรมศาสตร์เลย ธรรมศาสตร์รังสิต ไม่พอ ตียาวไปเชียงราก บางพูนเลย
ค่ะ
50 โครงการโคตรประชานิยม แต่คำถามเกิดขึ้นทันที เอาเงินที่ไหน เนื่องจากท่านปลัดกับท่านรัฐมนตรียังไม่ได้เฉลย ต้องให้ความเป็นธรรมเดี๋ยวรอดู
ค่ะ
นี่ไงเร้าใจไหม เร้าใจไหม
เร้าใจเร้าใจถ้าคนใช้ทางด่วนนะคะ
<laughs> เอาเบาๆสมมติ ขึ้นจากไหน ขึ้นจาก แจ้งวัฒนะ มันต้อง2 ทีอ่ะขึ้นมาทีหนึ่งก่อนแล้วก็มาเข้า50อีกทีถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็ตียาวไปโน่นเลย บางนา ไม่ลงไป S1 ข้ามไปชลบุรีเลยบุรพาวิถี ไปลงชลบุรี50ฮะ
ถูกเกินครึ่งเลย
เฮ้ย ทางด่วนบุรพาวิถีถือเป็นทางด่วน ที่ไม่นับเนี่ยเฉพาะ ไม่นับเฉพาะกรณีของไหน
อ๋อมอเตอร์เวย์
ทางพิเศษระหว่างเมืองคือมอเตอร์เวย์
นี่ท่านผู้ชมถามพอดีค่ะ
แต่ทางด่วนที่ค่อมถนนบางนาถือเป็นทางด่วนไอ้ตั้ม บุรพาวิถี ที่ผ่านเมกาบางนาตียาวไปลงชลบุรีเลย
นึกออกค่ะ
ข้ามบางปะกงไปเลย
เพราะถ้าด้านล่างจะวิ่งเข้ามอเตอร์เวย์
50
ค่ะ
โคตรเร้าใจเลยนี่ไง ที่ไม่นับเฉพาะมอเตอร์เวย์ มอเตอร์เวย์ก็เป็นต้นว่ากรุงเทพชลบุรี ไอ้ที่เป็นมอเตอร์เวย์
ค่ะ
ที่วิ่งจากพระราม 9หรือมอเตอร์เวย์ที่เป็นวงแหวนรอบนอก
ค่ะ
หรือมอเตอร์เวย์พวก M1 อะไรเนี่ย ตอนนี้เขาเปิดให้วิ่งฟรีอยู่นะ ไอเนี่ยไม่นับ แต่ถ้าเป็นทางด่วน50 บาท ไม่เร้าใจจะเรียกว่าอะไร ฮะ นี่ ทุกวันนี้เนี่ยน้อยเนื้อต่ำใจมาตลอด เวลาวันหยุดราชการ
ค่ะ
ทางด่วน ที่ร่วมกับเอกชนเนี่ยขึ้นฟรี ไอ้ทางด่วนของการทางพิเศษเองเสียตังค์
ใช่ค่ะ
เอาอย่างพี่เนี่ยขึ้นเอกมัยรามอินทราเป็นของการทางพิเศษ
ค่ะ
เสียตังค์
เสียตังค์
วันหยุดราชการ แต่ขึ้นขั้นที่1กับขั้นที่2ฟรี อ้าวท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง นี่ไง แล้วส่วนต่างเนี่ยจะอะไรที่ไหนไปจ่าย นั่นไงเขายังไม่ได้บอก ท่านรัฐมนตรีว่ายังไง บอกมอบหมายให้ปลัดใช่ไหมย้ำอีกทีซิ
ใช่ค่ะ ท่านบอกว่าได้มอบหมายให้คุณชยทันพรหมสอนปลัดกระทรวงคมนาคมไปดำเนินการศึกษาหาแนวทางเพื่อเตรียมลดค่าผ่านทางทุกเส้นทางในอัตราสูงสุดไม่เกิน 50 บาทตลอดสายต่อครั้ง คาดว่าจะประกาศใช้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนได้ภายในสิ้นปี 2568 อย่างแน่นอน
รามอินทรา45 ล้านพิยุทธจริงเหรอ ใช้ไอ้นี่ไงตัวตืดอ่ะ ไม่รู้ ซื้อ ไอ้เนี่ย
อ๋อที่เป็น อัตโนมัติใช่ไหมคะ
แล้วดูนะ พูดตรงๆ ถ้าเรื่องนี้ พรรคประชาชนไม่วิจารณ์ ผิดปกติมาก
ค่ะ
คือรถไฟฟ้า20 บาท ด่าพรรคเพื่อไทยยับเลย เอาเงินมาอุ้มคนกรุงเทพ อะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เขาบอกมันต้องเป็นตัวต้นทุนที่แท้จริง ไอ้นี่ทางด่วน คนที่ได้ประโยชน์คือคนมีรถ ถ้าพรรคประชาชนบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องดี งานนี้ได้เห็นภาพเลย ฝ่ายค้ำแน่ๆนี่ไง ผมถึงบอก นี่ ท่านปลัดมันต้องนัดไง ท่านปลัดชัยทัน เคยมาคุยที่นี่
ค่ะ
ตอนเรื่องแลนบิด อยากจะรู้โมเดลจริงๆ แล้วจะทำภายในสิ้นปีด้วยนะ เป็นของขวัญปีใหม่
ท่านย้ำว่าแน่นอนด้วยนะคะ
50 บาทตลอดสายต่อครั้งขอให้ขึ้นไปเถอะอยากไปไหน ถ้ามองในมุมนี้ เราสามารถถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยวิ่งมันทั้งวันเลยนะ เพราะมันเป็นวงวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาจนกว่าจะลงเนี่ย50เอง
ค่ะ
โคตรเมตตามหานิยม <laughs> อะไรนะ ประชามหานิยมเลยทีเดียว นี่ไง
แต่ท่านบอกว่า
ทำได้ภายในสิ้นปีนี้เหรอ
ค่ะใช่ค่ะสิ้นปีนี้แน่นอนแพ็กเกจนี้จะยังไม่รวมโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์เนื่องจากว่ามีโครงสร้างค่าผ่านทางที่แตกต่างกัน
คงไม่ใช่แค่ปีใหม่ใช่ไหม
กำลังสงสัยเลยค่ะพี่ยุทธแค่ชั่วคราวหรือว่า
คือไม่ใช่แค่วันที่ 31กับวันที่1นี่ด่าจริงๆนะ
ระยะยาวคะ
ฮะ กลัวมากเลย คือปีใหม่เนี่ยได้ฟรีอยู่แล้ว มันเป็นเงื่อนไขทำสัญญากับเอกชน ฟรีอยู่แล้ว เอาไหน อะไรก็ส้มรับจบผมยังไม่ได้ว่าเลย ผมจะเพียงบอกว่าถ้าพรรคประชาชน ยังไม่ออกมาต่อต้านเรื่องนี้นะ ดูจากจุดยืนน่ะ
ค่ะ
50 บาทตลอดสายขึ้นทางด่วนน่ะ ถามว่าดีไหมในฐานะคนที่มีรถส่วนตัวโคตรดีเลย
ประหยัดค่ะ
พูดตรงๆนะ อยากเลือกเลยมือนี่สั่นเลย อยากเลือกเลยนะ ถ้าทำได้เนี่ย แล้วภูมิใจไทยถ้าจะปักธงในกรุงเทพนะ ใช่ไหมอย่าลืมคำขวัญเขาคืออะไร
พูดแล้วทำ
พูดแล้วทำ <coughs> พอสมควรท่านผู้ชมเห็นยังไง
ท่านผู้ชมก็สงสัยว่าตกลงเฉพาะปีใหม่หรือว่ากี่วันคะ
ไม่ ถ้าพูดขนาดนี้ ถ้าปีใหม่ถ้าบอกว่าเฉพาะปีใหม่ถือว่าตบัดสัตว์
<laughs>
เอาอ่านอีกที
เพราะ ท่านบอกว่าได้สั่งการท่านปลัดไปคาดว่าจะสามารถประกาศใช้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนได้ภายในสิ้นปี 2568 อย่างแน่นอน
นี่ไงเห็นไหม เอาจริงๆ คือถ้าเฉพาะปีใหม่เนี่ยถือว่าตบัดสัตว์เพราะปีใหม่ขึ้นทางด่วนฟรีอยู่แล้ว วันหยุดราชการไง ไม่ได้นะพูดแล้วต้องทำเกิดความคาดหวังขึ้นมาทันที